ครับS Magazine ช่วง S People นะครับวันนี้ผมอยู่กับคุณรุ่งมณีเมฆโสภณครับ นักเขียนชื่อดังนะครับ แล้ววันนี้เขียนหนังสือเล่มใหม่ประชาธิปไตยเปื้อนเลือดสวัสดีครับพี่รุ่งครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่รุ่งนะ
ด้วยความยินดีค่ะ
พี่รุ่งครับประชาธิปไตยเปื้อนเลือดเหมือนมาไกลแต่ไปไม่ถึงไหน อันนี้เหตุการณ์ปัจจุบันและเหตุการณ์ <laughs> พฤษภา35
พฤษภา35ก็ <laughs> เขาสะท้อนหลายคนบอกว่าสะท้อนการเมืองถึงปัจจุบัน
พฤษภา35มีอะไรติดใจมากพี่รุ่งถึงต้องเขียน เรื่องนี้
ปี 2535 เนี่ยมีเหตุการณ์พิเศษหลายอย่าง ตอนนั้นอยู่ BBC
ครับ
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
ก่อนหน้านั้นพี่รุ่งเป็นนักข่าวบรรณาธิการการเมือง
ถูกต้องถูกต้องค่ะก็ทำงานเกี่ยวกับ
หลายอย่างมานานมาก
หนังสือการเมืองว่างั้นเถอะแต่ตอนหลังเนี่ยปี
หนังสือการเมือง
2535 เนี่ยไปทำวิทยุ BBC ซึ่งก็ไม่ใช่การเมืองโดยตรงนะคะแต่ก็
ครับ อืม
จะจับปัญหาเกี่ยวกับเมืองไทยเรื่องสำคัญสำคัญ
อืม
พอดีไปตอนนั้นเนี่ยเมษา 2535 ก็ก่อนเหตุการณ์นิดนึง
อืม โอ้โห
นะคะ ก็จริงๆละล้าละลังเหมือนกัน
อืม
เพราะสถานการณ์เริ่มไม่ดี
อืม
แต่ว่าพอไป
เริ่มเห็นแนวโน้ม
ค่ะ ก็พอไปถึงก็ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเราก็มีbackground ทางการเมืองอยู่
ครับ
พอสถานการณ์มันปะทุขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะติดตามได้อย่างรวดเร็ว
อืม อืม
แล้วก็เป็นช่วงที่สังคมไทยตอนนั้นเนี่ยเริ่มใช้โทรศัพท์มือถือนะคะคุณทักษิณ
อืม อืม
เข้ามาโทรศัพท์มือถือเป็นที่
อืม อืม ยังเครื่องใหญ่ๆอยู่นะตอนนั้นนะ
ใช่ใช่
ผมจำได้อืม
ก็เป็นช่องทางที่ทำให้ทาง BBC เนี่ยได้ติดตามสถานการณ์ช่วงนั้น
อืม อืม พี่รุ่งอยู่ที่อังกฤษ
เกี่ยวกับเรื่องการเมือง
รู้กระแสการเมืองมาตลอดเพราะจับมาตลอด
แล้วก็รู้จักผู้คน
รู้จักตัวละครทั้งหมดอืม
นะคะมีแหล่งข่าวนะคะ
ฮะ
ก็ทำหน้าที่ตอนนั้นแล้วก็ให้บังเอิญว่าสังคมข่าวสารในเมืองไทยเนี่ยในส่วนที่เป็นของรัฐเนี่ยค่อนข้างจะถูกปิดกั้น
อืม
นะคะ ก็เป็นช่องทางที่ทำให้คนอยากรับรู้ข่าวสาร
อืม
ก็ติดตามไปทาง BBC
สมัยนั้นยังไม่มีอินเทอร์เน็ตอย่างนี้นะ
โอ้ตอนนั้น shortwave นะคะ ฟังแล้วก็
shortwave
BBC C กันก็ต้องหมุนกันแล้วหมุนกันอีกก็คือต้องตั้งใจมาก
<laughs> พี่พี่ลุงบอกว่าตอนที่ไปเมษา35
ๆค่ะ
มันเริ่มมี รู้ความรู้สึกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
เริ่มแล้วค่ะเริ่มก่อกระแส
มันคืออะไรตอนนั้นอะไรอะไรคือกึ๋นอะไรคือ
ก็คือเสียงเรียกร้องนะคะ
ครับ
คนจะกลัวกลัวว่ารสชจะสืบทอดอำนาจนะคะ
อืม อืมรัฐประหารในปี 2534
ใช่กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ 2500ปฏิวัติเขาเรียกรัฐประหารรัฐบาลพลเอกชาติชาย
ค่ะ ถูกต้องค่ะประเด็นก็คือว่า
ครับ
จริงๆก็คือเลือกตั้งไปแล้วเลือกตั้งมีนาคม
เลือกตั้งไปแล้วเลือกตั้งไปแล้วเลือกตั้งมีนาคม
มีนาคม 2535
แล้วยังไม่รู้ว่าใครจะเป็น
กำลังอยู่ในระหว่างที่ว่า
นายก อืม
จะ
ก็รู้แล้ว
ก็รู้แล้ว <laughs> ก็รู้แล้วอีกนะคะว่าใครจะเป็นนายก
<laughs> เอออ่าอ่า
แล้วกระแสมันก็แรงขึ้นโดยลำดับ
อืม
ตอนนั้นเนี่ย
อืม
ชัดเจนแล้วว่าคุณสุจินดาตัดสินใจ
อืม อืม
รับเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยบอกว่าจะไม่รับ
ใช่ใช่ ไม่เป็น
นะคะ
อืม
และจริงๆรสชตั้งแต่ตอนทำรัฐประหารเนี่ยก็พูดว่าจะไม่มีการสืบทอดอำนาจนะคะก็
อืม อืม อืมอืม
มันมีความขัดแย้งมีการต่อสู้กันมาเป็นระลอกระลอกนะคะจนกระทั่งสถานการณ์เนี่ยมันทวีความรุนแรงขึ้นโดยลำดับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็เลย สถานการณ์เนี่ยก่อนที่จะไปอังกฤษเนี่ยสถานการณ์มันใกล้เคียง
อืม อืมอืม
กับ การรับรู้ของนักวิเคราะห์สถานการณ์หรือนักสังเกตการณ์สถานการณ์แล้วว่ามันใกล้แล้วล่ะ
อืม อืม อืมที่อังกฤษพี่รุ่งนั่งอยู่แล้วมันมีความรู้สึกยังไงข่าวมันไปยังไงฮะ
ข่าวสารที่เข้าไปที่อังกฤษเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งก็คือ
อืมอืม
BBC เนี่ยเขามีห้องข่า
อืม
วกลางที่รับหา
เครือข่ายเขามีเต็มที่อยู่แล้วอืม
อันนั้นก็เป็นเรียกว่าเป็นพื้นฐานเป็นต้นทุนที่
อืม
เราได้รับประโยชน์เต็มที่นะคะ
อืม
แต่ช่วงนั้นเนี่ยเนื่องจากว่ามีการปรับเปลี่ยนเชิงนโยบายของ BBC เองเนี่ย
อืม อืม
ก็ให้นักข่าวนะคะหรือคนที่มีประสบการณ์ด้านการข่าวที่ทำงานให้
อืม อืม
BBC ภาคภาษาไทยเนี่ยติดตามข่าวได้โดยตรง
อืม อืม
ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าบรรดาพี่น้องนะคะสื่อมวลชนสาขาต่างๆในประเทศเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็เกื้อกูลนะคะทุกคนทีมงานก็ช่วยกันโทรใครมีเครือข่ายใครมีเพื่อนใครมีเครือข่ายใครมีคนรู้จักนะคะมีแหล่งข่าวก็ติดตามสถานการณ์กัน
ทีมงาน ใครเครือข่ายใครก็โทร อืม มันประติดประต่อเรื่องได้ ดีกว่าที่นี่ไหมพี่ว่า
พี่ว่ามองภาพ perspective เนี่ย
อืม
อาจจะมองได้ดีกว่าด้วยซ้ำไปนะคะคือไม่คลุกอยู่กับสถานการณ์ไม่คลุกอยู่กับ
อืม
ฝุ่นที่ตลบอยู่ในการเมืองขณะนั้น
ที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าที่นี่ถูกปิดกั้นเยอะ ผมอยู่ในสถานการณ์อะ
ค่ะ
แล้วมันมองไม่เห็นไงแต่ว่าพอ คนบอกว่ามองจากข้างนอกมันเห็นชัดกว่า
หรืออาจจะเห็นเฉพาะด้านที่เราได้สัมผัส
อืมอืม
นะคะแต่การถอยออกมาเนี่ย
อืม
อาจจะทำให้เราได้เห็นภาพรวม
รวมอืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างจะใหม่กับการที่มีสื่อต่างประเทศของสำนักข่าวที่ได้รับความเชื่อถือมีมาตรฐานอย่าง
อืม อืม อืม
BBC เนี่ยติดต่อเข้ามานะคะคนเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะรู้จักเราโดยส่วนตัวแต่ความน่าเชื่อถือของ
อืม อืม ครับ
BBC เนี่ย
อืม
ก็ทำให้คนอยากจะพูดด้วย เมื่อก่อนไม่เหมือนสมัยนี้นะคะต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีเนี่ยเพิ่ง
อืม ครับ
เริ่มนะคะ
อืม
แล้วก็การสายตรงเข้ามาทางไกลจากอังกฤษ
มาขอข้อเท็จจริงซึ่งแต่ละคนก็ทุกคนก็เล่าให้ฟัง
ขอข้อเท็จจริง ก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ย learning by doing กันทั้งสองฝ่ายนะคะเราทำ
อืมอืม
BBC เองตอนนั้นก็เพิ่งเริ่มในการสัมภาษณ์
อืม
ผู้คนนะคะหลังข่าวหรือนักการเมืองคนสำคัญสำคัญระดับนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม อืม
สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
พี่ต่อภาพเสร็จแล้วพี่รู้วันช่วงไหนรู้ไหมมันจะเปื้อนเลือดมันจะนองเลือด รู้สึกไหม
รู้สึกได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มีการแลกเปลี่ยนกับนักวิเคราะห์ของ BBC เองที่เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องการมองสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะผู้เชี่ยวชาญนักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็จะมองเห็น
ครับ อืม อืมอืม อืม
ว่าไปทางไหนอย่างไรในขณะเดียวกัน
ถ้ามันเดินอย่างเงี้ยเดินเจอแน่
ค่ะในขณะเดียวกันนักวิเคราะห์ของไทยนักรัฐศาสตร์ของไทยอย่างเช่นอาจารย์ชัยนันท์สมุทวณิชเนี่ยตอนนั้นก็ไปอยู่ที่อังกฤษนะคะก็ช่วยในการมองสถานการณ์ได้เยอะนะคะและเราไม่ได้คุยกับตัวละครหรือคนที่อยู่ในสถานการณ์อย่างเดียว
อืม ครับ อืม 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 ครับ
เราได้มีการสัมภาษณ์นักวิชาการหรือนักวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวที่นำเสนอเนี่ยมันจะมีมิติ
อืม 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 อื
นะคะนอกจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยยังมีมุมมองในเชิงอาศัยทฤษฎีในการที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างครบถ้วน
ก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ
ฮะ ฮะ
ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์ที่สุด